เราก็มาอยู่สลับเกมไม่ใช้เน็ตกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมไม่ใช้เน็ตแล้วก็มาหาเกมไม่ใช้เน็ตน่าเล่นอยู่เนี่ยคือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้รวบรวมมาให้ท่านผู้ชมมากถึง สิบห้า เกมเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับสามารถกดสมัครสมาชิกกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
Say no, if you say so, I can't say no. Can you just stay another night?
โอเคนะครับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวสยองขวัญแล้วก็มองหาเกมแนวสยองขวัญเล่นอยู่เล่นสนุกสนุกเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะฮะสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Psyroom นะครับสำหรับเกม Psyroom เนี่ยจะให้เราเนี่ยไปอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชหรือว่าโรงพยาบาลบ้านนั่นแหละนะครับแล้วก็เราเนี่ยก็ต้องหาทางออกจากที่นั่นให้ได้ซึ่งในการหาทางออกจากที่นั่นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันจะมีตัวของพวกโรคจิตที่จะคอยทำร้ายเราอยู่เราเนี่ยก็ต้องหาทางออกจากที่นั่นให้ได้เลยนะครับเนาะภาพกราฟิกในตัวเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองเนี่ยใครที่ชื่นชอบเกมที่แบบเล่นชิวๆเล่นเพลินๆแล้วก็มองหาเกมสนุกๆเล่นอยู่นี่ครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Aerial Knight Never Yield นะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว arcade นะครับผสมแนววิ่งเข้าไปด้วยนะครับที่เกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ port ลงมาจาก พี ซี กันด้วยนะครับเกมนี้นะครับจะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับคนคนหนึ่งที่ไปค้นพบสิ่งที่ไม่ควรจะรู้นะครับเราเนี่ยก็ต้องพยายามนำสิ่งนั้นมาเปิดเผยให้ประชาชนได้รู้นะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เล่นไม่ยากแค่เราเนี่ยวิ่งผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับวิ่งไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเหมือนกันภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์เนาะก็สำหรับใครที่จะซื้อเล่นก็สามารถเข้าไปซื้อได้หรือว่าสำหรับใครที่รอมันลดอยู่ก็สามารถรอ กันได้นะครับผม ก็จะมีชื่อว่า Watcher Chronicle นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ port มาจาก พี ซี กันอีกแล้วแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวสไตล์ Souls อาร์ พี จี ในสไตล์ Souls ก็คือมันจะออกแนว Dark Souls หน่อยๆนะครับก็ตัวเกมค่อนข้างจะมีความยากไปในตัวเยอะนะฮะถ้าอยู่ใน ตระกูล Souls เนี่ยยังไงก็ยากแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยดำเนินตามด่านเล่นตาม ด่านไปเรื่อยนะครับเมื่อเราตายเราเนี่ยจะกลับมาอยู่ที่จุดกำเนิด แล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีระบบที่สามารถเล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยนะครับหรือว่าเชื่อม hotspot แล้วก็เล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะไม่กินสเปคมาก เพราะว่าตัวเกมมันจะเป็นแนวภาพออกแนว สอง ดี แล้วก็มุมมองการเล่นเนี่ยจะเป็นภาพมุมมองด้านข้าง แล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีจุดเด่นในเรื่องของการเก็บ soul ต่างๆ หรือว่าการพยายามทำให้ stamina ของเราเนี่ยไม่ได้หมดง่ายเพราะตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมี stamina ในการหลบศัตรูค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็อาวุธต่างๆ ก็มีให้เราเลือกใส่ค่อนข้างจะเยอะเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับสามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผมชื่อว่า Perfect Grind นะครับส่วนเกม Perfect Grind เนี่ยจะเป็นเกมเล่นชิวๆกันอีกแล้วนะครับที่จะเล่นชิวๆโดยที่เราเนี่ยเล่นด้วยมือเดียวนะครับก็คือเกมแนวสเก็ตบอร์ดนั่นเองนะครับเนาะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสเก็ตบอร์ดที่จะมีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวเกมนะครับจะสามารถแต่งตัวละครได้เยอะแยะมากมายนะครับก็อย่างเช่นตัวของชุดหมวกหรือว่าสเก็ตบอร์ดของเรา แล้วก็ไม่ได้มีเพียงแค่แต่งตัวละครอย่างเดียว เราเนี่ยสามารถสร้างด่านแล้วก็มาเล่นด้วยตัวเองได้นะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับจะสามารถแสดงท่วงท่าต่างๆ เพื่อให้ได้คะแนนเยอะแล้วก็เอาตังค์เนี่ยมาแต่งตัวละครได้นะครับเนาะภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่มือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่สาม การเล่นก็เป็นระบบแนวตั้งนะครับเนาะเอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวส่งของนะครับแล้วก็มองหาเกมแนวส่งของมาใหม่เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Bicycle Pizza Delivery นะครับก็สำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยส่งของและส่งพิซซ่านั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะต้องส่งตามเขากำหนด ซึ่งเส้นทางแต่ละเส้นทางเนี่ยจะมีอุปสรรคแตกต่างกันไปด้วย แล้วก็จะมีความยากแตกต่างกันไปด้วยก็แล้วแต่เราว่าเราเนี่ยจะส่งยังไง แล้วก็ตัวเกมจะมีรถให้เราเลือกขี่ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็เป็นเกมที่ไม่กินสเปคด้วยนั่นเองนะครับเนาะใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวขับรถแข่งรถเล่นอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า OWRC นะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นเกมแนวขับรถแข่งรถ Open World ซึ่งเราเนี่ยสามารถขับขี่แข่งรถได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเนี่ยสามารถเล่นตามสบาย หรือว่าเราเนี่ยจะเล่นตามภารกิจก็ได้ภารกิจก็อยู่ขึ้นอยู่กับตามทางที่เราไปเจอ มันจะมีจุด mark อยู่นะครับมันจะมีจุด mark อยู่ว่าจะเป็นภารกิจอะไรนะครับแล้วก็ ตัวถังรถตัวรถนะครับก็สามารถซื้อได้หรือว่าสามารถแต่งได้เช่นเดียวกันนะภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยอยู่เหมือนกันนะครับเนาะใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวปกป้องฐานแล้วก็มองหาเกมแนวปกป้องฐานมาใหม่เล่นอยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Overrun Zombie Base Defense นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวที่เราเนี่ยจะสร้างฐานทัพที่จะเอาไว้เอาชีวิตรอดของเราเนี่ยขึ้นมาซึ่งตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยเล่นเป็น wave ไปนะครับก็ในแต่ละ wave นะครับก็จะมีการสร้างอุปกรณ์หรือว่าสร้างตัวของสิ่งกีดขวางไม่ให้ซอมบี้เนี่ยวิ่งมาใส่เราให้ได้นะครับแล้วก็ตัวเกมมีตัวละครต่างๆให้เราได้เลือกซื้อกันด้วยนะครับเกมนะครับจะมีอยู่หลายเลเวลนะครับก็คือเราเนี่ยสามารถไปได้ทุกเลเวลนั่นแหละนะครับว่าเราเนี่ยจะไปไหนอะไรยังไงแล้วสร้างพื้นที่ให้เราเล่นนั่นเองนะครับแล้วก็สู้กับซอมบี้เป็น wave ไปนั่นแหละนะครับเนาะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็ไม่กินสเปคด้วยนะครับแต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์แต่ว่าราคาเนี่ยก็ไม่ได้สูงอะไรมากนะครับเราเนี่ยก็สามารถไปลองซื้อแล้วก็ลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับผมที่มีชื่อว่า Tuk Tuk Auto Rickshaw Game นะครับสำหรับเกมนี้ค่อนข้างที่ทำออกมาได้ค่อนข้างจะแบบแปลกๆใหม่ๆมากนะก็คือเป็นเกมแนวคลายเครียดเลยนะเป็นเกมแนวขับรถ ตุ๊กๆรับส่งคนนะครับแล้วก็เป็นเกมที่แบบทำออกมาได้ดีอยู่เหมือนกันนะในรูปแบบ gameplay ในการเล่นนะแต่ว่ายังอาจจะกลายเป็นเกมที่ฮาอยู่เหมือนกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปโหลดกันได้นะแล้วก็ตัวเกมเขาจะ map ใหญ่แล้วก็ภาพกราฟิกเหมาะสำหรับมือถือสเปคต่ำอย่างมากเลยนะครับเนาะก็ไปลองเล่นกันดูได้นะภาพกราฟิกก็จะเป็นแนว สาม ดี นะก็จะมีชื่อว่า Devolver Tumble Time นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว puzzle ที่จะมีความน่ารักมากๆซึ่งภายในเกมเนี่ยเล่นไม่ยากเลยแค่เราเนี่ยเรียงเหรียญนะครับหรือว่าเรียงตัวของสิ่งของให้มันประสานกันแล้วก็ทำคะแนนได้เยอะมากที่สุดนะครับเกมนี้จะจับเวลาในการเล่นนะครับจะมีการจับเวลาด้วยตัวเกมนะครับจะมีตัวละครต่างๆให้เราเนี่ยไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ละตัวละครก็จะมี skill แตกต่างกันก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็เป็นเกมที่มีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วเกมนี้ก็จะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายและก็เล่นสนุกนะฮะอย่างเกมที่มีชื่อว่า Magic Friend Rainbow Heist นั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องตามหาเพื่อนสีแดงนะฮะก็คือเราตามหาเพื่อนซึ่งเพื่อนเนี่ยก็โดนจับตัวไปนะครับเราเนี่ยก็ต้องไปเอาเพื่อนมาให้ได้ซึ่งตัวเกมนี้เล่นไม่ได้ยากเลยแค่เราเนี่ยจะได้บังคับตัวละครตัวนึงที่มีอยู่สองมือซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกมือไหนก็ได้ที่ใช้ตัวของการทำลายหรือว่าการจับนะครับมือซ้ายจะเป็นการจับมือขวาจะเป็นการใช้ skill นะฮะเกมนี้มี skill ด้วยนะแล้วก็ skill ภายในเกมนะครับเรายังสามารถอัปเกรดได้ว่าเราเนี่ยจะเอาธาตุไหนผสมกันนะครับมีธาตุไฟ ธาตุน้ำนะครับหรือว่าธาตุอื่นๆก็มีให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนกันเกมนี้จะเป็นเกมเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ภาพมองจะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะซึ่งชอบเล่นเกมแนวคลายเครียดนะครับแล้วก็มองหาเกมแนวคลายเครียดเล่นมันเพลินเล่นสนุกสนุกชิลๆได้เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Linear นะครับเกมนี้นะครับจะให้เราเนี่ยเล่นเป็นคนคนหนึ่งนะครับที่จะต้องแก้ไขปริศนาการต่อวงจรไฟฟ้าให้ได้นะครับยิ่งเราเนี่ยเลื่อนวงจรไฟฟ้าให้ถูกจุดเท่าไหร่นะครับเรายิ่งจะได้คะแนนที่เยอะขึ้นแล้วก็จะมีด่านต่างๆที่ให้เราเนี่ยไปท้าทายค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวนะครับเกมนี้เล่นไม่ยากแล้วก็เกมนี้จะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะครับเป็นกราฟิกแนว Pixel Art ด้วยแล้วก็เป็นเกม พี ซี ที่ port ออกมามือถือด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Arcade Well นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะให้เราเนี่ยลงไปสำรวจโลกอันกว้างใหญ่นะครับเกมนี้จะเป็นระบบ Open World ด้วยนะครับเหมาะสำหรับใครที่แบบชอบเล่นอะไรแบบชิลๆเดินเล่นใน map หรือว่าหาอะไรทำใน map ก็แล้วแต่เราแล้วก็เป็นเกมที่เล่นสนุกด้วยนะครับตัวเกมยังมีระบบต่างๆที่ให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับจะเป็นการทำ quest เองหรือว่าจะเป็นระบบการสร้างอาวุธชุดเกราะปรุงยาหรือว่าการทำอาหารก็มีให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะแล้วก็ไปค้นหาขุมทรัพย์ที่สูญหายไปด้วยเหมือนกันยิ่งเราเล่นไปเยอะๆนะครับเกมนี้จะยิ่งปลดล็อกอะไรต่างๆให้เราเนี่ยค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้เหมือนกันนะใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเกมนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าใครที่จะเล่นนะครับต้องเสียตังค์ในการซื้อนะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างจะมีราคาที่สูงอยู่เหมือนกันนะก็สักใครต้องการจะเล่นก็สามารถเข้าไปซื้อลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนะ เกมที่มีชื่อว่า Lost World นะครับสำหรับเกม Lost World นะครับจะเป็นเกมที่จะพูดเรื่องราวที่เราเนี่ยจะไปผจญภัยในสมุด เล่มหนึ่งนะครับที่จะมีเรื่องราวในสมุดที่ใครก็ไม่รู้เขียนไว้นะครับซึ่งตัวเกมมันก็จะทำออกมาได้ดีนะครับมันจะบวกผสมแนวสามมิติแล้วก็ สอง ดี เข้าไปด้วยนะครับสองมิติด้วยนะครับตัวเกมนะครับจะมีวิธีการเล่นที่ไม่ยากเลยแค่เราเนี่ยเดินตามหน้าผจญภัยในเรื่องราวที่อยู่ในหนังสือแล้วก็ในการผ่านด่านนะครับเราเนี่ยจะต้องเอาคำในภาษาอังกฤษเนี่ยมาใช้ในการผ่าน quest ให้ได้นะครับบางครั้งอาจจะต้องทำสะพานบางครั้งอาจจะต้องนำภาษาอังกฤษเนี่ยมาซ่อมแซมก็ได้เราต้องเก่งภาษาอังกฤษด้วยนะครับไม่งั้นเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวเกมก็น่าจะเน้นภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับมีภาพกราฟิกที่ค่อนข้างดีเนื้อเรื่องดีนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปเล่นกันได้เกมภาคต่อแล้วก็เป็นแนวซอมบี้กันบ้างนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The Outland ทู นะครับสำหรับเกมนี้นะครับทุกคนน่าจะเคยได้เล่นกันอยู่ในภาคแรกแล้วก็เป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่ามือถือสเปคต่ำเล่นได้แล้วก็กราฟิกจะเป็นออกแนว Minecraft หรือว่าเป็นแนว Polygon นั่นเองนะครับแล้วก็เล่นค่อนข้างสนุกเลยซึ่งตัวเกมในภาคสองนี้เขาได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่เข้ามา ก็คือการเล่นกับเพื่อนได้หรือว่าสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองนะครับใน map นะก็มีเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็เล่นชิลๆเล่นกับเพื่อนได้ค่อนสนุกมากมายเลยนะครับสำหรับเกม The Outland ทู นะครับภาพก็ยังคงเดิมเพิ่มเติมก็มีการเล่นกับเพื่อนเข้ามานะฮะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ โอเคนะครับเราก็มาอยู่สลับเกมแนวอินดี้กันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Nunu Spirit นะครับสำหรับเกม Nunu Spirit เนี่ยทำออกมาเหมาะสำหรับคนที่หาเกมเล่นเพลินๆเล่นชิลๆเล่นได้เรื่อยๆเนี่ยก็คือต้องไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เพราะตัวเกมจะมีด่านต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายด่านที่เป็นคล้ายๆตัวของคุกกี้รันเองด่านวิ่งหรือว่าจะเป็นด่านประจนภัยก็มีให้เราได้ไปเล่นกันนะครับเนาะแล้วก็ตัวละครภายในตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีความน่ารักมากๆนะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะ
ก็อีกบ้างสำหรับสิบเกมไม่ใช้เน็ตนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบเกมไม่ใช้เน็ตกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกันไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม